สวัสดีครับเราจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบางนาเป็นเกรียงไกรสวนไพวันน้องโดน มาช่วงเด็กคือเก่า ในระหว่างก็นั่งทำงานไป ตรวจ เบิง inbox กรณี เอฟ ซี กรณีเพื่อนสมาชิกที่มาสอบถามความรู้ทางด้านกฎหมายอันใดตอบได้ก็สิตอบ อันใดตอบบ่ได้ก็ ถามผู้รู้ให้มาตอบคำถามให้ ก็สิดึกดื่นเที่ยงคืนอยู่ประมาณนี้ละ ช่วงเวลานอนอีหลีก็ประมาณหกทุ่ม เมื่อนี้ช่วงประมาณสี่โมงที่นั่งกำลังนั่งประชุมอยู่ได้รับ ข้อความจาก inbox ของผู้ที่ใส่ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า นิวหนุ่ม ส่งข้อความเข้ามา ก็ในนี้ก็บ่เคยมีหยังก็ส่งข้อความมาก็เนื่องจากว่าสืบเนื่องจาก สองสามมื้อที่ผ่านมานี่ เป็น Talk of the Town อยู่ใน Facebook ของเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อน กรณีที่นิวหนุ่ม มาเว้าถึงก้าวพาดพิงถึงชาวนาที่ไปตากข้าวกระดูกสันหลังของชาติไปตากข้าว อยู่ถนน กับมาบอกว่าประมาณว่าผมได้ไปขออนุญาตให้เขาบ่ ระวังเช่าบ้านที่ใส่รถใส่ถนนสิเดือดร้อนเด้อคันไปตากข้าว แล้วก็ ต่อมา บรรทัดล่างว่าถ้าลุงหายไปลูกเมียจะอยู่อย่างไร ต่อมา เมื่อนี้ได้รับคำชี้แจง โยโย่มี inbox มา ขออนุญาตชี้แจงว่าสั้น ขออนุญาตชี้แจง ผมก็อ่านแต่คร่าวๆข้างบนข้างล่างผมก็บ่ได้อ่าน บ่บ่ได้ใส่ใจ อะไรครับบ่ได้ให้ความสำคัญ ก็ขออนุญาตชี้แจงครับคุณเกรียงไกรคุณเกรียงไกรจากกรณีผู้ใส่เฟซบุ๊กว่านิ้วนุ่ม ก็ซึ่งซึ่งใน inbox ที่ ชี้แจงมากก็ใส่ นิ้วนุ่ม ได้โพสต์ข้อความมายังทางนั้นกับผมได้รับการตรวจสอบแล้วก็เขาแจ้งความที่กองปราบ ปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีแล้วปรากฏว่า Facebook ถูกใส่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคนนี้ บ่แม่นบุคคลคนนี้ เป็นบุคคลอีกคนหนึ่งเขามาใส่ ซึ่งตรงนั้นผมไม่รู้หรอก ผมไม่รู้กับพวกท่านว่าผู้ใดใส่หรือบ่ใส่อันนั้นเป็นเรื่องของพวกท่านที่ต้องไปพิสูจน์กันเอาเอง เพราะว่ามันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ เป็นเรื่องที่พวกท่านต้องไปพิสูจน์กันเอาเอง ผมว่าสามารถล่วงรู้ว่าบุคคลคนนั้นเอาคนนี้มาโพสหรือเอาจะเป็นพวกท่านจะต้องไปพิสูจน์กันเอาเองในส่วนตัวของผม ผมเบิ่งจาก Facebook ของคนเนี่ย แกในเมื่อ Facebook ของคนเนี่ยเป็นคน คุกคาม คุกคามผม ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ซอยเหลือพวกท่านยังไงก็อุ้มพวกท่านก็แล้วแต่พวกท่านท่านต้องไปขอร้องกับพวกท่านเอาเองแต่ ในส่วนที่ท่านชี้แจง แล้วสุดท้ายท่านลงท้ายว่า จึงแจ้งมาเพื่อทราบว่าซาน คุกคามเขาขนาดเนี่ย แล้วก็อ้างว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ด มันคือที่จบง่ายแท้ ไม่ง่ายดอกแล้วก็ผมก็เลยไปเบิ้ง อยู่ในเฟซอีกพรรคพวกส่งมา พ่อพรรคพวกส่งมาพ่อไปอ่านเบิ้งแล้วเนาะ พ่อไปอ่านเบิ้งแล้วก็บุคคลคนนี้บุคคลคนนี้บุคคลคนนี้ที่อ้างว่าได้ไปแจ้งความ อยู่ที่ กองปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีเนาะไปแจ้งความ บุคคลคนนี้ไปแจ้งความแต่ว่าบัตรผมอ่านเบิ้งใน ประจำวันแจ้งไว้เป็นหลักฐานวันนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ก็คือวันที่สิบสอง วันที่สิบวันที่สิบมกราคมสิบสองวันที่สิบมกรา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายธวัชชัย พิษณุแสงอายุสามสิบสี่ปี นายพิษณุชัย อ่านายนายธวัชชัยพิษณุแสงเอ๊ะ สรุปสรุปเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นตำรวจ นิ้วนมแต่ว่าที่ไปแจ้งเนี่ย ชื่อธวัชชัยพิษณุแสงผมบ่เข้าใจครับ บ่เข้าใจความรู้หน่อยเพราะว่านิ้วนมนี่บอกว่า ขออนุญาตที่แจ้งจากกรณี เฟซบุ๊ก ที่ซื้อนิ้วนมได้ไปโพสต์ข้อความไปยังท่านนั้นกับผมได้เข้าตรวจสอบและแจ้งความที่กองปราบปรามการกระทำความผิดกะผมเข้ามากับผมนี่มันต้องหมายถึงว่านิ้วนม แต่ว่าถามมาเบิ่งอยู่ในนี่ นิ้วนมนิ้วนมนี่เป็นตำรวจนะ นิ้วนมนี่เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนะ นิ้วนมเนี่ย สังกัดอยู่สภ.บึงกาฬ อยู่จังหวัดบึงกาฬส่วนที่อยู่สภ.ใด ยังไม่ได้เว้าถึง แต่ว่ามาเบิ่งในประจำวันผมว่ามันมีอีหยังแปลงๆอยู่อะ ถ้าบอกว่าเป็นตำรวจแต่ว่า ผมได้ไปลงประจำวัน อยู่ปคบ ปอ่าอีหยังไงเขาเอื้อน ปราบปราม กองปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีแต่ว่าลงชื่อว่านายธวัชชัยพิษณุแสง ปกติถ้าเป็นตำรวจเขาสิใส่ว่า ร้อยตำรวจเอกนะแต่ว่าอันนี้ใส่ชื่อว่านายธวัชชัยเลยบ่เข้าใจบ่เข้าใจ ตกลง นิ้วนมกับนายธวัชชัยนี่เป็นคนละคนหรือว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน แต่ว่าเนื้อหาอยู่ข้างล่างเกี่ยวข้องกับตัว ในโพสต์มัด เนื้อหาอยู่ข้างล่างเกี่ยวข้องกับตัวในโพสต์มัด จึงแจ้งมาเพื่อทราบข่มขู่คุกคามผม แล้วสุดท้ายแจ้งผมมาเพื่อทราบว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดแล้วอยู่ๆมีบุคคลคนหนึ่งขึ้นมาบัดนี้ บอกว่าข้าพเจ้า ร้อยตำรวจโทสัญญาเชียงมา รองสารวัตรกลุ่มงานสอบสวนบกนสองขอชี้แจงกรณีเฟซบุ๊กของผู้ใส่ชื่อว่านิ้วหนุ่ม ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊กของคุณเกรียงไกรไทยอ่อน ว่าชาวบ้านตากเขาว่างสิ่งกีดขวาง ถนนหลวงผิดเปล่า เห็นบอกว่าต้องขออนุญาตกรมทางหลวงไม่ใช่หรือ ถ้าตำรวจมาจับตำรวจจะโดนด่าอีกนายเกรียงไกรไปดูหน่อย เออ หรือนายเกรียงไกรไปขออนุญาตกรมทางให้ชาวบ้าน แล้วไปดูน้อยเดี๋ยวชาวบ้านคนใส่รถจะเดือดร้อน และถ้าลุงหายไป ลูกเมียจะอยู่อย่างไร เป็นข้อความที่ข้าพเจ้าเป็นผู้โพสต์ซึ่งเขา ซึ่งเขาซึ่งเจ้าของ เฟซบุ๊กที่แท้จริงบ่ได้โพสต์ แต่อย่างใดเนื่องจากว่าเจ้าของ เฟซบุ๊ก เคยมาปฏิบัติหน้าที่ในกทม และได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ ในจังหวัดบึงกาฬแต่ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่านิวนุ่ม ที่อยู่ในคอม ในที่ทำงานบ่ได้ออกจากการใช้งาน เป็นการเข้าใช้โดยอัตโนมัติเมื่อข้าพเจ้าได้มาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งแทนเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่านิวนุ่ม จึงเข้าใช้ เฟซบุ๊ก ในคอมอันเดียวกันได้และก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นใน เฟซบุ๊ก ของคุณเกรียงไกร ตามข้อความข้างต้นข้อความแสดง ข้อความแสดงความคิดเห็นที่ข้าพเจ้าโพสต์ไปนั้น ถ้าถ้าไม่คุณเกรียงไกรบ่พอใจ ข้าพเจ้าต้องขอโทษมาณโอกาสนี้ ลงซื้อร้อยตำรวจโทสัญญาเชียงมาไล่เส้นรองสารวัตรงานกลุ่มสืบสวน กลุ่มสอบสวนบกนสองวันที่ สิบเอ็ด อ่ะผมตั้งข้อสังเกต ถ้าไม่เป็นตำรวจอิลิ ถ้าไม่เป็นตำรวจอิลิอันที่หนึ่งเลย อาจสิบลู อาจสิบลู คำว่าอาจสิบลูนี่ อย่าไปใส่คำว่าโง่คำว่าบลูนี่ก็คืออาจสิบลูอย่าไปใส่คำว่าโง่ ไปใส่เฟซบุ๊กของผู้อื่น เป็นตำรวจ บ่มีวินัยเลยเป็นตำรวจที่บ่มีวินัยเลย ถ้าเป็นจริงจังที่เขารับสารภาพมานะ อันที่หนึ่งเป็นตำรวจที่บ่มีวินัย ไปใส่ซื้อเฟซบุ๊กของคนอื่นเอาไปว่าให้คนอื่น ถ้าเป็นจริง ถ้าไม่เป็นจริงก็แสดงว่าเป็นแพะขึ้นมา แต่ว่าฟังปฏิปต่อ ฟังปฏิปต่อ จาก คนที่ใส่ซื้อว่านิ้วนุ่ม แล้วก็ฟังจากคนรอบข้างของนิ้วนุ่มมาว่า รู้สึกว่า ดาบกอไก่ ดาบกอไก่ซึ่งเป็นเมียของ นิ้วนุ่มเนี่ย ไปสอบถามจากบุคคลคนนี้จนให้บุคคลคนนี้ออกมาเขียนหนังสือรับสารภาพ ว่าเป็นยังไงล่ะ แต่ผมมองกลับขึ้นไป ถ้าบอกว่าเป็น นิ้วนุ่มถ้าเป็นนิ้วนุ่ม นิ้วนุ่มเป็นนี่ยังกันก็ได้ธวัชชัย พิษณุแสงว่าเข้าใจ หรือนิ้วนุ่มกับนายธวัชชัยเป็นบุคคลคนเดียวกันคือร้อยตำรวจโท เอ่อคือร้อยตำรวจเอกบ่ เอ๊ะตำรวจมักเฮ็ดอีหยังเนี่ยแบบมีเงื่อนงำเสมอ ยังเป็นข่าวอยู่ตรงนี้ล่ะยังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ล่ะ ไอ้ไอ้คนบ่ผิดอ่ะ จับเขาไปติดคุกฟรีๆเฮ็ดได้หมดซุอย่างเนาะหมู่เจ้าเนาะ เฮ็ดได้หมดซุอย่างบ่อยากใส่คำว่าซัว บ่อยากใส่คำว่าซัว คือเฮ็ดในสิ่งที่ชาวบ้านเขาเฮ็ดนำบ่ได้อะ คิดได้ยังไง ไปใส่ เฟซบุ๊ก ของผู้อื่น แต่ว่าเรื่องนี้ถ้าผมลองเรียนคือผมลองเรียนอยู่แล้วครับไม่ได้จบง่ายๆสิดอกผมต้องเรียนลองเรียนเจ้าของ เฟซบุ๊ก กันแล้วมุเจ้าไปหาสืบหากันเอาเองผู้ใดสิรับสารภาพผู้ใดว่าผู้ใดเฮ็ดกระทำความผิดจังไดก็สร้างเป็นเรื่องของผู้เจ้าอ่ะว่าไม่เรื่องของใครต้องไปพิสูจน์ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะ กะบ่แน่ กะบ่แน่อาจอาจสิสมรู้ร่วมคิดกันก็ได้เออ อาจสิสมรู้ร่วมคิดกันก็ได้บ่แน่ผมสันนิษฐานไว้ก่อน สันนิษฐานไว้ก่อน เพราะว่าเรื่องนี้มัน อาจจะอยากดัง อาจจะอยากได้สองขั้น แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมต้องเฮ็ดหนังสือ ให้ตั้งกรรมการสอบสวนทั้งวินัยถ้าไล่แรงกันไล่แรงกันสุดแท้แต่ แต่บ่บ่บ่มั่นใจในกระบวนการสอบสวน ผมบอกใส่ครับว่าบ่มั่นใจในกระบวนการสอบสวนเดี๋ยวสิไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน เดี๋ยวสิไปร้ององค์กรอื่น แต่ว่าองค์กรนี้ก็สิยื่นไปคือกันล่ะ บ่บ่รู้ว่าพวกเจ้าสิสอบกันออกมาอย่างไร เฮ็ดเป็นกรณีตัวอย่าง เฮ็ดเป็นกรณีตัวอย่างเนี่ย คันแม่นเจอชาวบ้านยังแต่สีตะสายเหยียบหัวซ้ำเขาที่ใดบุนี่ เจอคนคือผมซื่อ บอกแล้วตาต่อตาฟันต่อฟัน ตายหนึ่งเกิดสิบอ่ะคนคือผมอ่ะบ่ต้องห่วงดอก แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ บังอาจ ที่นายตำรวจที่ใช้คำว่านายตำรวจระดับสัญญาบัตร ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจโทใส่ ใส่วิธีการ เข้าไปในพรบคอมพิวเตอร์ผมใส่คำว่าพรบคอมพิวเตอร์ ถ้าผิด มึงก็เจอหรอกเอาตำแหน่งมาแลกเอาบอกแล้วว่าเอาตำแหน่งมาแลกเอา ถ้าผมผิดมันก็สิย่องผมคือกัน แต่ว่าเมื่อมันผิดมามันแหลมเข้ามาผมก็เอามันคือกันนั่นละ บ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาบอกแล้วบอกหลายเทื่อ บอกว่าจำ บอกว่าชื่อ ต้องเฮ็ดเป็นกรณีตัวอย่างเป็นกรณีศึกษา ผมก็อยากรู้คือกันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติสิปกป้องคนเหล่านี้บ่ เฟซบุ๊กของเจ้าของก็มี บ่ใส่แต่ว่าไปใส่เฟซบุ๊กของผู้อื่น ไปข่มขู่คุกคามคนอื่นเขา อยู่ใน เฟซบุ๊ก เกรียงไกร ไทยอ่อนและเพื่อน มีคนส่งเข้ามาว่าอ้าว สัญญาเชียงมากก็เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มผม ในกลุ่มผมผมเป็นแอดมินอยู่คนเดียว เวลารับผมรับทีละพันคนน่ะมีคนสนใจเขามาหลายผมรับทีละพันคนรับทีห้าร้อยคนผมไม่ได้ตรวจสอบหรอก แต่ว่าคัน ส่งชื่อเขามา อ๋อมีชื่อบุคคลคนนี้อยู่ คนที่ประพฤติดีบ่ดีน่ะเขามาแหลมเขามาในกลุ่มผมอ่ะ ขอให้เครือข่ายขอให้สมาชิกผมแจ้งเขามาว่ามีบุคคลดังกล่าวมีพฤติกรรมลักษณะจังสันจังสันผมถีบออกหมดเลย กรณีเนี่ยสัญญาคือกันผมถีบออกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย บ่เอาไว้คนบ่ดี ฝากถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติรู้เห็นเป็นใจบ่ครับท่าน พวกท่านน่ะรู้เห็นเป็นใจให้คนในองค์กรของท่านน่ะตั้งเพจขึ้นมา ออกไปด่าชาวบ้านเขา เห็นว่าเพจเพื่อนตำรวจน่ะ เอาชาวบ้านเขาไปเอาเขาไปในกลุ่มแล้วเอาให้พวกกลุ่มตำรวจน่ะด่าชาวบ้านเขาอย่างเสียเสียหายด่าแบบบ่มีวุฒิภาวะ ด่าแบบ พ่อค้าปากตลาด ด่าแบบบ่มีชิ้นดี เหยียบย่ำเขาไปพร้อมสำนักงานตำรวจแห่งชาติปล่อยให้องค์กรนี้ปล่อยให้เพจนี้อยู่ได้ยังไงหรือว่ารู้เห็นเป็นใจ เป็นต่อเป็นการต่อต้านการข่าวบอกของชาวบ้านบอกว่านาซีแมน ท่านบ่เคยเบิ่งองค์กรของท่านท่านบ่เคยสำรวจองค์กรของท่านพวกท่านเลยบอกผู้บริหาร มีนายพลนายพันหลายๆคนน่ะ ท่านลองมาตรวจสอบพฤติกรรมของลูกน้องของท่านลองฟังชาวบ้าน ที่อยู่ในกลุ่มผมน่ะหรือว่าที่เป็น เอฟ ซี ของผมสามสี่แสนคนมึงด้วย ท่านมาลองฟังทางนี้เราไปปรับปรุงมึงด้วย ถ้ามันดีขึ้น มันเป็นบอลทำลายองค์กรของผู้ท่านเองนะ ไปร่วมหัวร่วมกลุ่มกันแล้วตั้งเพจขึ้นมาแล้วเอาชาวบ้านเข้าไปด่า เพราะชาวบ้านเห็นต่างคิดต่าง สิเป็นสิตาย แม้จะอยู่ในองค์กรของพวกท่านเองเห็นว่านั่น เป็นร้อยตำรวจโท ไปใส่เฟซบุ๊กของร้อยตำรวจเอก โอ้โหถือว่าผมว่าถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงนะถือว่าเป็นเรื่องอะไร เผลอๆมันอาจจะเฮ็ดร้ายกว่านี้ก็ได้ มันอาจจะเฮ็ดร้ายกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ากับบ่แน่คือกัน อาจจะเฮ็ดร้ายกว่านี้แต่ว่าอาจจะสมรู้ร่วมคิดกันกระบอกบ่ถึกแต่ว่าผมไปค้นประวัติเบิ่งมาแล้วล่ะ รู้ฮอดอยู่ย่างตลาดรู้ฮอดอีหยังมาแต่ว่าเอาละก็ได้เมื่อ ชี้แจงออกมา จึงแจ้งมาเพื่อทราบว่าซานแจ้งไม่ผม คิดว่าผมสิดีใจไม่มีทาง ดีใจดีใจ ดีใจหาสแตกอหย่าง ด่าผมมาคักกว่านี้ว่าผมมาคักกว่านี้คมคู่คุกข้ามมากันนี่พอเห็นผมว่าย่านแล้วดิ้นตายซะแล้วบัดนี้ เงี้ยเจอเห็นบ่บัดนี้ยากบ่ อายคนบ่ล่ะ ทั้งเพิ่มม่วงสามสิบเขารู้จักกันเหมือนแหละเห็นบ่ พวกท่านต้องไปแก้เอาเอง มันว่าแจ้งมาเพื่อให้ให้ผมทราบแล้วให้ผมหยุด ก็ในเฟซบุ๊กของคุณน่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผมนะผมอายคนผมสิปลดผมสิปิดเฟซบุ๊กอันนี้ทิ้งไปเลยผมเอาไว้ดอกผมอายคนเปิดไม่ดีกว่านี้ ถ้าคิดว่าได้คิดไม่ก็ได้นะ เดี๋ยวเผลอๆไอ้สัญญาเดี๋ยวมันก็เอาไปใส่อีกคือเก่าวันละเคยมาอ้างอีกคือเก่าวันละ เห็นแต่ชาวบ้านเป็นแพะเนี่ย ตำรวจเป็นแพะก็มีแบบเนี่ย <laughs> บอกแล้วอย่าแหลมเข้ามาคันบ่คิวอย่าแหลมแหลมกับผมอ่ะ บอกหลายเทื่อแล้วว่าลูกพ่อนี่หนีฝนบ่มียัง เห็นชาวบ้าน พอสิมีความรู้เท่าเทียมกันแน่พอสิตอบโต้ได้แน่ เออ คิดว่าสิมีสำนึกบ่มีสำนึกเลย ผมฝากคุณหลักคุณใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านต้องมากวดขันวินัยท่านต้องมา เพิ่มศักยภาพคนของท่านเด้ ว่าแม่นเป็นร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกสีฉลาด ว่าแม่น พฤติกรรมตรงกันข้าม หลายสิ่งหลายอย่างที่มันบ่ถูกว่าต้องท่านต้องยอมรับว่าคนในองค์กรของท่านบ่ดีก็มีท่านต้องไปปรับปรุงท่านต้องไปพัฒนาศักยภาพนำ ถ้าปล่อยอยู่นี่คนที่รับกรรมอีหลีคือชาวบ้านตาสีตาสานั่นล่ะ คนดีๆเพราะเขามาเป็นตำรวจจราจรคือกัน อยู่ไปอยู่มาล้อมร่วมเป็นเนื้อเดียวกันมัดเห็นชาวบ้านขับรถขับลาเป็นศัตรูไปมัดเลย มองเห็นชาวบ้านเป็นศัตรูไปมัดเลย ตอนแรกก็ดีๆอยู่แต่ว่าพอได้เป็นตำรวจจราจรแล้วแหลมเขามาแล้ว หลอมร่วมเป็นเนื้อเดียวกันเลย รุ่นพี่ปลูกฝังให้บะนี่ เห็นชาวบ้านที่ใส่รถใส่ลาเป็นศัตรูไปมัดเลยมองยังไงก็ผิดมันบ่ผิดกูสิย่างเดินอ้อมรถให้มันผิดจนได้อะ หลังจากที่ผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง เริ่มเริ่ม เริ่มแข็งอ่ะซุมือเนี่ย เจ้านายปกป้องขึ้นมาแน่บะนี่ ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปเลยบ่มีกฎหมายข้อใด ถ้ามันยากโทรศัพท์เฮาอ่ะเฮ็ดโทรศัพท์เฮาตกแตกนั่นแหละถ้าไม่เสียทรัพย์ว่ากันไปอีกโลดอย่าไปย่าน คิดว่าออกมาคัดค้านแล้วคิดว่ามันสิน้อยลงบ่น้อยบ่ได้น้อยลง คือว่าเอากำลังเจ้าหน้าที่ที่ออกมาตั้งด่านเนี่ย เจ้าหน้าที่สายสืบก็ว่าไปซอยเขาแน่ยาบ้ายาเสพติด บอล การพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ปล่อยให้จะบอกว่าบ่เป็นหน้าที่เจ้าของคือจราจรยุบจราจรยุบเปอร์เซ็นต์การ ค่าปรับจราจรลองเบิ่งดูยุบมันยุบมันหมดน่ะบ่ให้ต้องให้มีรายได้ทั้งเนี่ย เอามาซอยปราบปรามยาเสพติดเอามาซอยปราบปรามเรื่องอบายมุข เปลี่ยนหน้าที่ตรงนี้เอาไปให้กรมการขนส่งทางบกเขาเบิ่งซะ สมมตินี่ หวยเถื่อนเอ้ย ยาบ้าเอ้ย บอลเอ้ย โต๊ะบอลเอ้ย สารพัดเต็มบ้านเต็มเมืองเลย อ้างว่ากำลังบ่มีกำลังมีเอาไปเอาไปจับชาวบ้านเอาไปจับจับพรบจราจรพรบรถยนต์น่ะ โรงพักหนึ่งมีสองสาม กองกำลังเลยสองสามชุดเลยเอาไปตั้งด่านแต่ละหม่อง คันละหม่องสี่ชุดตื่นเช้ามาบ่เห็นหยังแหละแต่งตัวได้ปุ๊บปุ่นละตั้งด่านแล้วหอดคำปั๊บ ตื่นเช้ามาบ่เห็นหยังแหละตั้งด่านปุ๊บหอดคำปั๊บ พักภาระหน้าที่สายสืบ พักภาระหน้าที่ดูแลความปลอดภัยทั้งนั้น เอาไปให้พวกเจ้าที่สายสืบว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าของเจ้าของ มาป้องปรามป้องกันป้องปรามแล้ว ก็แม่นป้องปรามแล้วอาชญากรรม ถามว่ามือมือนึงอ่ะที่จับน่ะ มีพรบจราจรเท่าไหร่มีพรบรถยนต์เท่าไหร่แล้วมีพวกยา พวกอาชญากรรมเท่าไหร่แทบบ่มีเลยนิดหน่อย เป็นข้ออ้าง ในสิ่งที่ มันถูกต้องมันมีความบ่ถูกต้องเต็มไปหมดเลยบัดนี้ ซ่อนอยู่บัดนี้ เนียนขึ้นเฮ็ดหยังขึ้น แต่ว่ามีแต่ความบ่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เขาเดือดร้อนกันไปทั่วประเทศก็ย้อนว่า รถแห่งหลายขึ้นด่านก็แห่งมีสุหม่องสุบอลเลย สำนักงานตำรวจแห่งชาติบ่เคยตรวจสอบบอกว่า ลองปลอมตัวว่าเป็นชาวบ้านปลอมลองมึงไปหยังเฮ็ดว่าเป็นบ่ปลอมอ่ะ ปลอมตัวน่ะ ขับรถปิกอัพมาลองมึงจะเคลื่อนได้ไปหยัง ขับจากกรุงเทพมันน่ะมาฮอดหนองคายน่ะขับเบิ่งดู ขับบ่ต่ำกว่ายี่สิบด่านน่ะให้เตะ ลองเบิ่งได้ไปหยัง แนวขับรถนี่แนว รถหลวงนะมันก็บ่พอแหละ มีแต่อำนวยความสะดวกแหละแบบนั้น ท่านลองมาเบิ่งปัญหาว่าที่เขาเว้าซุมื้อนี่มันแม่นข้อเท็จจริงบ่ บ่ยอมรับเลยเว้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา คิดเบิ่งเอา อันนี้เป็นความเดือดร้อน มันเดือดร้อนอีหลีมันเดือดร้อนจะหิจะ กระเดือกกระดออีหลี จักเป็นยังไง อำนาจใส่ไหลขึ้นระวังเด้อมันสิเมิดไปสิบ่ใหญ่ใส่เลยจังหน่อยนี่สิบอกให้ ใส่ไหลเขาลงไปอำนาจน่ะ ใส่ไหลเขาไปข้างๆเด้อสิบ่มีอำนาจให้ใส่เด้อ ผมฝากคนที่เบิ่งรายการอยู่ ถามว่าสิผมจะไปแก้ข่าวไอ้คนนี้บ่สิบ่บอกผมผมมาแก้ให้ผมมาแก้ให้ เพราะว่าผมว่าให้คนคนนี้ผมไม่รู้จักสัญญา เชียงมาผมรู้จักผมรู้จักแต่คนนี้ที่ว่าผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็คือสิบ่ได้จบคันเขา ใช้สิทธิ์ทั้งศาลคันเขา ใครว่าผมเฮ็ดผิดมาตราไหนก็ว่ากันไปแต่ว่าในส่วนผมอะผมก็เฮ็ดไป ท่านเฮ็ดผิดมาตราไหนท่านหมิ่นประมาทบอกหรือว่าท่านข่มขู่คุกคามหรือว่า เขากรณีไหนก็ว่าไปกรณีนั้นไปแก้เอาเอาตำแหน่งมาแลกเอาคันผิด อ้าวเนี่ยแหละเฮ็ดให้เรื่องมีเว้าอยู่บ่เศร้า เฮ็ดในเรื่องใจชาวบ้านผมสิพาชาวบ้านล่มกินสมหัวหยองมันบัดนี้ซุ่มมูนี่เงี้ยจื้อบัดนี้เอาขอได้รับความขอบคุณครับ ผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ